นายกให้สัมภาษณ์ ต้องใช้เงินก็ย้ายทะเบียนบ้าน แล้วก็ ย้ายทะเบียนบ้านได้นี่ที่จะใช้เงินดิจิตอล เอาหัวแม่ตีนคิดหรือไง มึงคิดเหรือว่าการจะย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ในเขตบ้านของคนอื่นน่ะมันทำได้ และคนส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครด้วยอะหรือคนที่อยู่จังหวัดอื่นๆในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ย เขาก็มีทะเบียนบ้านอยู่คนละที่กับที่ทำงาน แล้วมึงคิดไหมว่าที่ทำงานของมึงแล้วมึงกำกับว่าอะไรนะ ให้ใช้ภายในอำเภอ กรุงเทพเนี่ยอยู่บางกะปิ ไปใช้พญาไทได้ไหม ไปใช้แถว ราชดำเนินได้ไหม ไปใช้แถว ปทุมวันได้ไหมมันก็ไม่ได้มึงพูดมึงเอาตีนคิดดิเอาหัวแม่ตีนคิดเป็นถึงนายกแต่ทำไมคิดได้แค่นี้ปัญหารากหญ้าน่ะแล้วมึงจะไปเพิ่มภาระให้กับข้าราชการทะเบียนราษฎร์อีก
ประชาชนนะด่าครับบอกว่า มึงเอา สมองส่วนไหนคิดไม่ทราบนะจะให้ประชาชนนี่ย้ายทะเบียนบ้านจาก เพื่อที่ไม่จะมาเอาเงินดิจิตอลเนี่ยนะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดไม่ทราบ นะครับโอ้โหแล้วคิดเลยว่ามันจะย้ายง่ายๆกันนะอย่างคนอยู่ทะเบียนบ้านอย่าง ในกทมเนี่ยนะ เขาก็ทำงานคนละเขตสมมติเขาแอดมินอย่างเงี้ย นะ ไปทำงานอยู่นู่น บางพลัดแต่บ้านอยู่รังสิตจะให้ย้ายทะเบียนไปบางพลัดเพื่ออะไร หรือ คนมีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะให้ย้ายทะเบียนบ้านเข้ามากรุงเทพ เพื่ออะไร แล้วย้ายเข้าทะเบียนบ้านใคร แล้วยังกับย้ายทะเบียนบ้านเขาจะให้อยู่ทะเบียนบ้านกันง่ายๆนะต้องไปดำเนินการยุ่งยากอยู่ที่อำเภอ นะแล้วถามว่าไปอำเภอเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันต้องจองคิวออนไลน์นะครับ แล้วต้องถามว่าต้องไปวันธรรมดาอีกนะครับ มันต้องลางานไปอีกนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปเสาร์อาทิตย์ได้เนี่ย นะต้องลางานไปอำเภอนี่เป็นเสาร์อาทิตย์ถ้าไปเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปที่ห้าง นะต้องจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าอีก นะฮะ อย่างเงี้ย หาเรื่องให้ประชาชนลำบากวุ่นวายวุ่นวายนะ แล้วต้องมาย้ายยังไงวะ แอดมินก็อยากจะย้ายอยู่นะแล้วแอดมินเป็นเจ้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดย้ายมาเนี่ยมันก็ไม่มีบ้านเป็นชื่อเจ้าของแอดมินแล้วแอดมินต้องย้ายกลับคืนอีกไหม นะเดี๋ยวย้ายไปย้ายมาเนี่ย นะ ยุ่งยากไหมท่านผู้ชมยุ่งยาก ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะจะแจกสักทีเนี่ยนะ โอ้ แค่แจกแต่ละอำเภอนี่ก็ยุ่งยากพอแล้วนี่มึงจะให้เขาย้ายทะเบียนบ้านอีก เอาอะไรคิดวะ นะฮะ โอ้ยไอ้เพื่อไทยนี่ก็ชอบนะชอบมากเลย ใครไม่เอาก็ไม่เอาสิไม่ต้องเดือดร้อนสิเอา นะนี่ตอนเนี้ยโอ้โห วุ่นวายกันเดือดร้อนกันไปใหญ่เลยนี่นะฮะ แห่ลงทะเบียนกันวุ่นวายบางคนก็สแกนหน้าไม่ได้บางคนก็สแกนแล้วสแกนอีก นะครับวุ่นวายนะให้คนตื่นเต้นนะ ถามว่าเงินนะไม่มีใครไม่อยากได้หรอกนะเงินฟรีๆนะครับ นะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับเดี๋ยวมันก็ นะ รอวันที่14ก่อนนะถ้า14นี่ผ่านโอเคนะ ได้แน่นะแต่ถามว่า มันจะเอาเงินจากไหนมาให้ประชาชน นะครับเดี๋ยวนี่ยังไม่ถึงคิวที่ ร้านค้าลงทะเบียนนี่จะวุ่นวายขนาดไหนอีกนะ ร้านค้าต่างๆนี่ก็บอกฉันไม่เอาหรอกนะ บอกฉันไม่เอานะ วุ่นวายเหลือเกินฉันไม่เอาหรอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะนะ โอ้ชอบให้ประชาชนนี่วุ่นวายนะไม่เหมือน แล้วแจกถามว่าแจกเนี่ยนะฮะ จะไปแจกเดือนไหนก็ไม่ทราบนะตกลงจะธันวาหรือมกราหรือกุมภาหรือยังไงกันแน่ นะ เอาก็นั่นแหละครับก็เผื่อใจไว้บ้างนะเผื่อใครที่ลงทะเบียนแล้ววันที่14นี่อาจจะไม่ได้นะครับอาจจะปิ๋วนะ เศรษฐาอาจจะไม่รอดนะครับถ้าเศรษฐาไม่รอดก็คือจบกันนะฮะ แต่ถ้าเศรษฐารอดนี่ก็ต้องไปลุ้นกันอีก นะ ว่าลงทะเบียนแล้วมันจะยังไงต่อวะนะ แล้วใครจะได้วะ นะครับปวดหัวกันโอ้ จะได้เงินแต่ละทีนี่ยุ่งยากยุ่งยากนะไม่เหมือนลุงตู่นะ ลุงตู่ที่ได้แน่ๆได้แน่นอนนะ นะครับมีอยู่แล้วแอป เป๋าตังแอปเป๋าเติงเนี่ยนะฮะได้อยู่แล้วก็ได้แน่ๆได้อีกนะฮะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ